สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เกมก็อัปเดตสิ่งเก่าๆออกมาทำใหม่ให้มันดูยุ่งยากวุ่นวายกว่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ให้เพื่อนๆตัดสินว่าระบบพรแคนดี้แบบใหม่เนี่ยมันปังไหมหรือมันยังไงนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ลองเล่นแล้วเนาะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ จากเดิมมี1ช่องเปลี่ยนเป็น2ช่องนะครับ แล้วก็มีคลังเก็บพร ซึ่งอันนี้ผมว่าดีนะคลังเก็บพรนะครับผมชอบ แต่อย่างอื่นเนี่ยก็อาจจะแบบ ยังไม่ค่อยประทับจิตประทับใจเท่าไหร่นะครับ ตัวใหม่จะมีพรแบบกดตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นๆเนี่ยจะเป็น passive เหมือนเดิมนะครับ แต่จะมี2ช่องแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาการสุ่มเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ นะครับ ก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะครับ เราต้องสุ่มให้ได้สายลุงนะ แต้มถึงจะดีแบบนี้ครับสายลุงเนาะ นะครับ ถ้าสุ่มได้แบบ ระดับ rare epic ก็จะเป็นสีม่วงเนาะ rare สีฟ้านะครับ ก็ ต้องหาสายลุงแล้ว เพื่อนๆลองจินตนาการครับ มันใช้ทรัพยากรเยอะนะครับ นี่ครับ ผมก็ไม่มีตั๋วสุ่มแล้วอ่ะ ผมก็ต้องใช้เงินนะครับลองใช้เงินดูนะครับ ออกสีม่วงได้อยู่นะครับ แต่เราก็สุดท้ายแล้วเราก็ต้องหาสายลุงนะครับ เพื่อเอาแต้มที่ดี แต่ทรัพยากรเนี่ยใช้เยอะมากนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่ง ตัวสนามแข่งก็เยอะ นะครับ สนามแข่งเยอะแล้วตัวในเบรกเอาท์นะครับ เยอะกว่าครับ ถูกไหมนะครับ 10 ผัดเงี้ย 8 ผัดงี้แล้วเราต้องหาพรนะครับ อันนี้จะวิ่งให้ดูนะครับ อันนี้เป็นพรแบบ passive ก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนเดิมนะครับ แต่แต้มอาจจะเวอร์วังกว่าเดิมนะครับ ส่วนตัว มองว่าการที่เขาทำแบบนี้เพื่อให้การเล่นมันดูหลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่ มันจะหลากหลายตามที่เขาคิดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เนาะนะครับ แบบ passive เนี่ยก็วิ่งแบบปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเนาะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะวิ่งแบบกดให้ดูนะครับ แบบปุ่มกดนะครับ แบบปุ่มกดเนี่ยกดได้ครั้งเดียวในเกมนะครับ กดแล้วหายเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกจังหวะกดดีๆนะครับขอใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ เข้าเกมมาก็จะมีปุ่มทางด้านขวานะครับ อยู่บนปุ่มสไลด์นะ ก็ตราบใดที่เรายังไม่กดปุ่มก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ ก็เพิ่มความยุ่งยากมาอีก step หนึ่งนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องพยายามให้มันมีปุ่มกดนะครับ พอกดแล้วมันก็จะมี cooldown นะครับ สังเกตรอบๆวงเนาะนะครับ ตอนไพ่ผู้พิทักษ์ก็ทรงๆนี้นะครับ แต่ว่า อันนี้มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำในระดับหนึ่งแหละนะครับ เนาะมันใช้ทรัพยากรเยอะนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ และยิ่งใครชอบเล่น Breakout นะครับ โอ้โห หาพรกันช่ำ หากันสนุกเลยนะครับ แล้วก็ เขาไม่แจกอะไรเลยนะ สิ่งที่ผม รู้สึกว่า เอ้ย ในเมื่อคุณปรับมาใหม่แล้วนะครับ คุณก็ควรจะแจก การสุ่มไหม ผมมองว่าควรจะแจกแบบ ตั๋วสุ่ม สัก 10 ใบ 20 ใบ หรือ 50 ใบก็ได้เยอะๆไปเลยนะครับ ให้คนมาลองเนาะนะครับ เพราะบางคนเนี่ยไม่ได้มีทรัพยากรตุนเยอะขนาดนั้นแล้ว คิดดูว่า Breakout เราชอบเล่นเราเคยเล่นได้ top มาแบบ แล้วเราต้องมาหาเพิ่มนะครับสมมุติมี 8 ผัด เรามีอยู่แล้วของเก่าไม่เป็นไรนะครับ แต่เราต้องมาหาของใหม่อีก 8 อัน เราต้องได้สายลุงนะครับ มันก็เยอะ นะครับ ก็เลยแบบ ทางเกมดูใจร้ายไปหน่อยเนาะสำหรับผมนะว่าไม่แจกอะไรเลยนะครับ แจกสัก10ใบก็ยังไม่เคืองเท่านี้เนาะนะครับ ก็ ต้องรอติดตามนะครับ ว่ากระแสแล้วก็เสียงตอบรับจากผู้เล่นเนี่ยจะเป็นไงเนาะนะครับ ส่วนตัวก็คิดว่าเขาไม่น่าจะเอาออกแล้วนะครับ ดูทรงเนาะ นะครับ ก็ ผู้เล่นอาจจะต้องทำใจให้ชินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ประทับใจหรือไม่ประทับใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ